เก็บให้หมดจดให้ทัน เลขตาเซหลักกิโลเฮียนเข้าฝัน สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขนี้นะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันวันนี้นะคะมีแนวทาง เลขหลักกิโลนะคะ ที่ยังเป็นที่ฮือฮากันอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะ จะเป็นเลขอะไรนั้นเราไปดูข้อมูลกันเลยเนาะค่ะ และหลายท่านหลายอาจารย์นะคะสำหรับในคลิปนี้ที่จะนำมาเสนอนำมาแบ่งปันนะคะ เราก็มาย้อนดูกันสักหน่อยนะคะ แนวทางแรกเป็นหลักกิโลเฮียนค่ะท่านผู้ชม เข้าเป้างวดที่สามชาวบ้านเฮลั่นนะคะศาลหลักกิโลให้โชคถูกรางวัลเนาะค่ะ มีสองเจ็ดนะคะสำหรับงวด เข้ามาสองงวดเลยเนาะค่ะสำหรับสองเจ็ดเจ็ดสองเลขที่เหลือก็จะมีหนึ่งแปดนะคะที่ยังไม่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะและค่ะน่าจะเป็นเข้าระบบเลขอันแล้วเนาะค่ะขึ้นทะเบียนอันเป็นที่เรียบร้อยนะนะวะเนาะค่ะพี่น้องเนาะและก็ศูนย์เจ็ดเก้า เก้าศูนย์เจ็ดมาแล้วนะคะจะมาเป็นศูนย์เจ็ดเก้าหรือเปล่า
และต่อมานะคะก็เป็นเลขที่ยังเหลืออยู่
ก็รอลุ้นกันเนาะค่ะนะคะที่ยังไม่ออกก็คือสองศูนย์เจ็ดเก้านะคะศูนย์เจ็ดเก้าก็มาจากตัวเลขนี้เนาะค่ะและค่ะสองศูนย์เจ็ดนะคะทึกตาตองใจแม่ยายม่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะและค่ะเลขเบอร์เสื้อนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งห้าเนาะค่ะ คลิปที่แล้วที่ผ่านมาที่แม่ม่อนเอามาเสนอแม่ม่อนก็บ่ได้เว้าให้ฟังเนาะค่ะว่าเห็นเลขหนึ่งห้าพี่น้องก็อาจจะเห็นอยู่เนาะค่ะเห็นนำกันบ่ค่ะพี่น้อง และงวดนี้นะคะก็เป็นที่ต้องตาต้องใจแม่ยายม่อนอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะตาเซหลักกิโลเฮียนเข้าฝันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกหกเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจะให้ติดต่อกันเป็นเจ็ดงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วสามงวดนั่นเองเนาะค่ะ ตามที่ได้ยินเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามที่โพสเพิ่นโพสมาเนาะค่ะซึ่งค่ะ หลังจากเพิ่นอยากได้ศาลใหม่ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าก็เป็นที่รู้ๆกันเนาะค่ะตามข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะเรามาดูเลขฝันนะคะสิบหกกรกฎาคมหกหกนะคะเจ็ดศูนย์เนาะค่ะสามเจ็ดศูนย์เด้อค่ะพี่น้องหนึ่งแปดและก็สองเจ็ดนะคะ และค่ะท่านผู้ชมย้อนรอยไปอีกงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะหกสี่เนาะค่ะไม่มาเนาะค่ะสำหรับเลขห้าหนึ่งเจ็ดนะคะหรือว่าหนึ่งเจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดสามมาเป็นสามตัวหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดนี้จะปล่อยมาหรือเปล่านะคะก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะ สามตัวหน้ามีเจ็ดเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดสาม สามตัวท้ายห้าหนึ่งหนึ่งและสี่หนึ่งสี่นะคะส่วนเลขท้ายรัฐบาลนะคะสองตัวท้ายลอตเตอรี่คือสองเก้าด้วยค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะและค่ะเมื่อปีกลายนะคะปีหกห้าปีที่แล้วนะคะสี่หนึ่งเจ็ดก็มาซ้ำรอยเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะและค่ะหกหนึ่งเอาไม่ค่ะพี่น้องแม่ม่อนเว้าผิดเนาะค่ะหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะค่ะมาซ้ำรอยเดิมนะคะและหนึ่งเจ็ดไม่มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะจะมาจะมาเป็นงวดวันที่สิบหกหรือเปล่าเพิ่นว่าจังซีเนาะค่ะแม่ม่อนก็เอามาสู่พี่น้องเบิงเนาะค่ะและค่ะมาดูกันที่ชุดพิเศษของอาจารย์ดุยพลันนะคะสิบหกกรกฎาคมหกหกนี้นะคะเอามาลงให้ดูเป็นแนวทางเพิ่นว่าจังซีค่ะพี่น้องเงินในกระเป๋าท่านไม่ชอบเลื่อนผ่านเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สี่สามแปด สี่แปดสาม เก้าสามแปด เก้าแปดสาม ศูนย์สี่เก้า ห้าสี่เก้า ห้าเก้าสี่นะคะ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เจ็ดหกศูนย์ เก้าหนึ่งสี่ เก้าสี่หนึ่งนะคะเน้นค่ะสี่เก้าแปดสามนะคะรองที่ศูนย์สี่และหนึ่งสี่นะคะหลักๆแล้วเพิ่นก็คงจะเน้นที่เป็นสีแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนชุดนี้เป็นชุดวัดดวงนะคะต้องรีบหาซื้อลอตเตอรี่กันแล้วเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องใดแล้วก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่แม่มอนลงให้ก่อนหน้านั้นเนาะค่ะทำมากะฟาวค่ะพี่น้องห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ห้าหนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะคะและชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะเก้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ตรงกับแนวทางของอาจารย์ดุยพลันเนาะค่ะเป็นหกศูนย์ห้าแล้วจะกลับหัวเป็นเก้าสี่ศูนย์หรือไม่นะคะและค่ะเลขนี้ก็น่าจะขึ้นทะเบียนเป็นเลขอั้นจ่ายครึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องหาฟาวดึงลอตเตอรี่กันเนาะค่ะล่างนะคะยังมั่นใจหกหนึ่งค่ะพี่น้องชุดต่อมาค่ะคุณหน้าคุณตากับลายมือเนาะค่ะพี่น้องเนาะซึ่งค่ะเข้าบ่อยเดินดีอยู่เด้อค่ะสำหรับลายมือนี้นะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมาแม่ม่อนก็รู้สึกว่าแม่ม่อนว่าคุณคุณกับลายมือเพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะคันตัดสองตัวเนาะพี่น้องเนาะแจกหวยฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องขอขอบคุณแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นของผู้ใดค่ะพี่น้อง บนนะคะ สอง สาม สอง สอง สาม สาม สอง สอง สาม นะคะ สอง สาม สาม สอง และ สอง สอง เนาะค่ะ ล่างคือ ห้า ห้า นะคะ หนึ่ง เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า และ หก หนึ่ง เด้อค่ะ และต่อด้วยชุดแนวทางศิษย์หลวงพ่อแดงนะคะ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก นี้เด่นที่เลขหนึ่งนะคะ เลขในตารางมี เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ และ แปด นะคะ ชุดสามตัว เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า เจ็ด แปด และ เจ็ด หนึ่ง นะคะ เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง เจ็ด ก็เป็นเลขนะคะ ในงวดวันที่หนึ่ง หนึ่ง กรกฎาคมปี หกสี่ นั่นเองเนาะค่ะ จะมา เป็นย้อนหลังหรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มารอลุ้นกันเนาะค่ะ ชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางเลขของช่างคมนะคะ วิ่งที่ แปด และ เก้า เนาะค่ะ เน้นไปที่ แปด เด้อค่ะพี่น้อง ชุดสองตัวบนและล่างคือ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง และ เก้า สอง นะคะ หวยช่างคมไม่เห็นนานแล้วเด้อค่ะ ซึ่งงวดนี้เจอมาก็นำมาฝากนะคะ ชุดต่อมานะคะ เขาบอกว่าเป็นแนวทางของอาจารย์เมืองมหานะคะ สิบหก กรกฎาคม หกหก สี่ สาม แปด สี่ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สี่ สาม หก และ สี่ หก สาม นะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์บัวคำศรีนะคะบ่เห็นแนวทางเพิ่นโดนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก นะคะ หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง และ สี่ สอง เนาะค่ะ ต่อด้วยแนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมแนวทางหลานกล้วยบินนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดติดเข้าสองโตเด้อค่ะพี่น้อง แม่มอนบ่ได้เอาข้อมูลเก่าเพิ่นมาแนบเนาะค่ะ งวดใหม่นี้นะคะ แนวทางเพิ่นมีแค่นี้นะคะพี่น้อง แปดหกห้า นะคะ แปดหก แปดห้า และ หกห้า นะคะ ต่อด้วยแนวทางของมะยมแดงนะคะ เพจมะยมแดงนำโชคเนาะค่ะ สิบหก กรกฎาคม หกหก เด่นที่เลขหนึ่งนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เน้นที่ หนึ่งห้า นะคะ หนึ่งหนึ่งห้า นะคะ และ เก้าหนึ่งห้า เนาะค่ะ วันที่ผ่านมารู้สึกว่าเพิ่นจะให้ เก้าศูนย์ห้า เนาะค่ะ เกือบแตกสามตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ รับรองได้ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเด้อค่ะพี่น้องเข้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เนาะค่ะ และก็มาต่อกันที่แนวทางของแอดพอยนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก นี้เด่นที่เลขเจ็ดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ นะคะ แปดเจ็ดห้า เม็ดเดียวนะคะสำหรับชุดสามตัว ส่วนใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ แอดพอยก็ให้เลขเจ็ดกับเลขแปดเนาะค่ะ และชุดต่อมาค่ะ ปิดท้ายด้วยเลขแลนเลขออกกำลังกายของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยเนาะค่ะ เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะสำหรับเลขตัวเดียวของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะสองตัวมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับงวดนี้ สิบหก เดือนเจ็ด หกหก นะคะ เด่นบนมาแน่ๆ หนึ่ง และศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะโชคดีค่ะเพิ่นว่าค่ะพี่น้องระวังนะคะเราก็มาจับแมทกันนะคะ หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด จังซี่แม่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักบ่ค่ะคันมักก็ตามเพิ่นไปเนาะค่ะ ศูนย์แปด ก็งามอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะค่ะแม่มอนก็เว้าไปสนะค่ะพี่น้องเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะท่านผู้ชมและนะคะแม่มอนชอบแคปชั่นนี้ของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะก็ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเนาะค่ะพี่น้องเนาะคนที่ชอบซื้อหวยไม่ใช่คนติดการพนันนะคะแต่เป็นคนชอบซื้อฝันฝันว่าสักวันฉันจะรวยเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาค่ะเราก็จะรวยกันในเดือนนี้นะคะพี่น้องเพราะว่านะคะเดือนนี้ออกสามครั้งเลยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆมันๆสุผู้สุคนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ